สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ adpok ก็จะพาเพื่อนมาไขรหัสลับนะครับที่ลงท้ายหลังรหัส CPU Intel นะครับว่าแต่ละรหัสเนี่ยมันคืออะไรอย่างเช่น CPU ที่ลงท้ายด้วยรหัส F รหัส KF เนี่ยมันคืออะไรเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยนะครับในส่วนนี้นะครับผมจะพูดถึงเวอร์ชันที่อยู่บนคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะหรือว่า พี ซี นั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยครับเริ่มต้นตัวแรกกันเลยนะครับจะเป็น CPU Intel รหัส F นะครับอย่างเช่นตัว CPU ไอ ห้า หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์ เอฟ หรือว่าจะเป็น ไอ ห้า เก้าสี่ศูนย์ เอฟ นะครับเพื่อนๆหลายๆคนที่มาศึกษาเรื่องคอมพิวเตอร์ใหม่ๆอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะลงท้ายด้วยรหัส F มันคืออะไรนะ adpok จะมาเล่าให้ฟังนะครับลงท้ายด้วยรหัส F นะครับนั่นก็คือมันจะตัดชิปกราฟิกในตัว CPU Intel ออกไปนะครับงั้นก็แสดงว่าตัว CPU Intel เนี่ยมันจะไม่มีกราฟิกในตัว CPU นะครับหากเพื่อนๆเอาไปใช้งานแบบไม่มีการ์ดจอแยกเนี่ยมันจะเปิดติดนะครับแต่ภาพมันจะดำมันจะไม่ขึ้นภาพนั่นเองนะครับแต่ถ้าเพื่อนจะใช้งานเนี่ยเพื่อนก็ต้องใช้การ์ดจอแยกให้มันด้วยนะครับพอเสียบการ์ดจอแยกปุ๊บพอเราเอาสายสัญญาณนะครับที่มาจากจอไปเสียบที่ตัวการ์ดจอแยกเนี่ยมันก็จะแสดงภาพนั่นเองนะครับมันดียังไงนะครับมันก็ประหยัดต้นทุนนะครับมันอาจจะถูกกว่าตัวที่มันไม่มีรหัส F เนี่ยประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทนะครับก็ช่วยประหยัดงบประมาณของเพื่อนได้เลยนะครับเพื่อนๆสามารถเอางบตรงเนี้ยไปลงในส่วนอย่างอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเพิ่มความจุ SSD หรือว่าเพิ่มการ์ดจอให้มันแรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับหรือว่าจะเก็บงบส่วนเนี้ยไปแต่งเคสหรือว่าไปเพิ่มพัดลมเคสก็ได้เช่นกันนะครับต่อมารหัส K เพื่อนน่าจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับ CPU Intel ที่มีรหัส K เนี่ยมันก็สามารถเร่งความเร็ว CPU ได้หรือว่าปลดล็อกความเร็ว CPU ได้นะครับอย่างปกติสมมุตินะครับมันวิ่งอยู่ที่ สี่จุดห้า ถ้าเราเอาไป overclock หรือว่าเร่งความเร็วเนี่ยมันจะวิ่งอยู่ที่ประมาณ สี่จุดแปด สี่จุดเก้า หรือว่า ห้าจุดศูนย์ นั่นเองนะครับแต่เพื่อนๆเนี่ยก็ต้องจับคู่กับตัวเมนบอร์ดที่เป็นตระกูล Z ด้วยนะครับมันจะรองรับการ overclock นั่นเองนะครับพอ overclock ปุ๊บมันจะทำให้ frame rate ในเกมสูงมากยิ่งขึ้นแล้วก็ประมวลผลเกมประมวลผลงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับต่อมารหัส KF คืออะไรอ่ะเพื่อนอาจจะงงเอ้ย K กับ F คืออะไรจริงๆแล้วมันเอาสองรหัสเอามารวมกันนะครับรหัส K มันก็ overclock ได้รหัส F ก็คือถอดกราฟิกในตัว CPU ออกไปนะครับถ้าเอามารวมกันงั้นก็แสดงว่า CPU ตัวนี้สามารถ overclock ได้แต่จะตัดชิปกราฟิกในตัว CPU ออกไปนั่นเองนะครับนะก็จะประมาณนี้นะกับรหัส KF เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันและผมแถมให้อีกหนึ่งรหัสนะครับจะเป็นรหัส K แล้วก็ตัว S นะครับ KS จะเป็น Special Edition นะครับตัวนี้จะแรงมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ามันจะเป็นตัวคัดเกรดนั่นเองสามารถ overclock ได้ไกลยิ่งขึ้นอย่างปกติมันจะ overclock ได้ที่ ห้าจุดศูนย์ ถ้าเป็นตัว KS เนี่ยมันจะ overclock ได้ ห้าจุดหนึ่ง นะครับจะอยู่ในรุ่นของ ไอ เก้า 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 ศูนย์ เค นะครับนะถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูรีวิวเนี่ยสามารถไปดูรีวิวที่ช่อง adpok ได้เลยนะครับรีวิว ไอ เก้า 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 ศูนย์ KS นะครับ adpok ได้รีวิวไว้แล้วนะครับเอาละครับเดี๋ยวทีนี้ adpok จะแถมให้ละกันว่ารหัสที่ ลงท้ายด้วย CPU Intel ในรุ่นก่อนๆเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลยครับ รหัส C นะครับจะเป็น CPU ที่สามารถทำให้แรงขึ้นได้เหมือนกับ CPU รหัส Z เลยนะครับ มาพร้อมกับชุดกราฟิก on CPU นะครับ iGPU หรือว่า Iris Pro Graphics นั่นเองนะครับทำให้เล่นเกมได้ทำงานกราฟิกได้อย่างลื่นๆ แล้วก็ประหยัดไฟอีกด้วยนะครับ ยกตัวอย่าง CPU ที่เป็นรหัส C นะครับ ไอ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า ซี นะครับ ส่วน Intel Gen ห้า จะไม่ค่อยเห็นในประเทศไทยสักเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าจะเป็น Gen สี่ แล้วก็ข้ามไป Gen หก เลยอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมารหัส P นะครับจะเป็น ไอ สาม หก ศูนย์ เก้า พี นะครับ เป็น CPU Intel ที่ไม่มีการ์ดจอในตัวนะครับ เช่น ไอ ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์ พี นะครับ แต่ปัจจุบันนี้รู้สึกว่าจะเปลี่ยนจากตัว P เป็นตัว F หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ใน Gen หก นะครับจะมีการ์ดจอในตัวด้วยนะครับ แต่จะความแรงเนี่ยจะไม่แรงเท่าไหร่ ก็ยกตัวอย่างจะเป็น ไอ สาม หก ศูนย์ เก้า แปด พี นั่นเอง ต่อมาครับ ลงท้ายด้วยตัว R ไอ เจ็ด ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า อาร์ นะครับผม เป็น CPU ประหยัดพลังงานที่มาพร้อมกับ Iris Pro Graphics นะครับ ชุดกราฟิก on CPU นั่นเองนะผม iGPU ทำให้เล่นเกมทำงานตัดต่อลื่นๆ ส่วนใหญ่จะอยู่บน พี ซี mini หรือว่า iMac บางรุ่นก็ใช้ CPU ตัวนี้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว S นะครับ ยกตัวอย่าง CPU ที่ใช้รหัสนี้ก็จะเป็น ไอ เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เอส นั่นเองนะครับ เป็น CPU ประหยัดพลังงานแต่จะแรงกว่ารหัส T ด้วยนะครับ ปล่อยความร้อนต่ำจะอยู่บนคอมพิวเตอร์ All in One หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ จะเป็นคอมพิวเตอร์ที่แบบมีหน้าจอแล้วก็กดเปิดเครื่องที่ตัวจอได้เลยนะครับ มันจะไม่มีเคสคอมพิวเตอร์แยกนะครับ พวก All in One จะเรียกประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัว T จะเป็น CPU ประหยัดพลังงานนะครับ ยกตัวอย่าง CPU ที่ใช้รหัสนี้ก็จะเป็น ไอ เจ็ด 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 ศูนย์ ศูนย์ ที นะครับ ปล่อยความร้อนต่ำจะอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่เป็น All in One หรือว่าคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะนะครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะครับ นั่นก็คือเป็น CPU รหัส S นะครับ จะเป็นตัวจอคอมพิวเตอร์แล้วก็เปิดใช้งานอย่างนั้นเลยนะครับ มันก็จะมีเมนบอร์ด มี CPU มีชิปการ์ดจออยู่ในตัวเครื่องเลยนะครับ ไม่ได้แบบมีเคสคอมพิวเตอร์แยกอย่างที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับ ต่อมาจะเป็น CPU รหัส X นะครับ Extreme นะครับ ตัวนี้สามารถ overclock ได้นั่นเองนะครับ สามารถทำให้ CPU มันแรงขึ้นได้นะผมจะคล้ายๆกับรหัส K นะครับ แต่ไอพวกตระกูล X เนี่ยมันจะเป็นตระกูลแบบ Workstation นะครับ จะเน้น core rate ที่สูงๆเลยนะครับ เหมาะกับงานตัดต่อ เหมาะกับการ stream อะไรเงี้ย ผมทำงานประมวลผลพร้อมๆกันหนักๆ อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรหัสลงท้าย CPU Intel เพื่อนๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เลือกให้เหมาะสมกันเลยนะครับอ้อแล้วก็อีกหนึ่งรหัสนะครับ ผมเกือบลืมไป ตัวที่ไม่มีรหัสลงท้ายคืออะไรนะครับ อย่างเช่น ไอ ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ไอ สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เนี่ยก็คือมันจะมีชิปกราฟิกในตัวนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้งานปกติทั่วๆไปหรือว่าตัดต่อวิดีโอนิดหน่อยเนี่ยเราไม่ต้องมีการ์ดจอแยกก็ได้นะครับ เราใช้ CPU เพียวๆเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยมันจะมีชิปกราฟิกในตัวอยู่แล้วนะครับ หรือว่าถ้าเพื่อนมีการ์ดจอแยกเพื่อนๆจะใช้ตัวชิปกราฟิกที่อยู่ในตัว CPU ตัวเนี้ยนะครับ สามารถเอาไป encode ในการยิง stream หรือว่าเอาไปอัดหน้าจอก็ได้เช่นกันนะครับ สามารถแบ่งเบาภาระตัว CPU แบ่งเบาภาระการ์ดจอให้มันประมวลผลเกมได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็เอาตัวชิปกราฟิกที่มีในตัว CPU เนี่ยเอามา encode วิดีโอหรือว่าเอามา สตรีมมิ่งก็ได้เช่นกันนะครับ ก็จะทำให้การใช้คอมพิวเตอร์ของเพื่อนเนี่ยมันลื่นไหลมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับกับรหัสลงท้าย CPU Intel เพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับ แล้วเพื่อนล่ะครับ ตอนนี้เพื่อนๆใช้ CPU Intel รหัสลงท้ายด้วยอะไรอยู่นะครับ มาเล่าให้ adpok ฟังหน่อยนะครับ ครั้งหน้า adpok จะเอาสาระความรู้อะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันก็ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ โอเคครับ adpok ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย